เมื่อเราได้รู้ 6 สิ่งที่ร้านค้าปลีกควรมีในปัจจุบันไปแล้ว หัวข้อต่อไปของเรานะคะ ก็คือแบบจำลองร้านค้าปลีกในปัจจุบันค่ะ ควรจะเป็นอย่างไร เราลองมาดูกันเลยค่ะ ร้านตัวอย่างนี้นะคะ คือร้านขายสินค้าเด็กวีว่าค่ะ เปิดร้านขายสินค้าทั้งแบบที่มีหน้าร้าน และเปิดขายสินค้าแบบออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ค่ะ เขาได้มีการวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้า โดยการสำรวจความต้องการของเสื้อผ้า ที่พ่อแม่จะซื้อให้กับลูกว่า ต้องการจะไปซื้อเสื้อผ้าแบบไหน ในราคาประมาณเท่าไหร่ จากนั้นนะคะ เขาก็จะนำมาออกแบบเสื้อผ้าให้ตรงใจลูกค้า และขายในราคาที่ไม่แพงค่ะ นอกจากนี้ภายในร้านได้นำระบบ AI มาใช้ โดยการสร้างหุ่นยนต์มาช่วยเลือกสินค้าที่เหมาะกับลูกค้าแต่ละคน สำหรับพนักงานทุกคนในร้านนะคะ จะให้บริการที่เป็นกันเอง พนักงานของร้านนี้จะต้องจดจำข้อมูลของลูกค้าประจำให้ได้ค่ะ ได้แก่อะไรบ้าง ชื่อและสินค้าที่ลูกค้าซื้อประจำค่ะ เพื่อไว้ใช้ในการสนทนากับลูกค้า และช่วยลูกค้าตัดสินใจซื้อ นอกจากนี้นะคะ ยังมีมุมสำหรับให้ลูกค้าได้นั่งเล่น พบปะสังสรรค์กัน มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักที่เหมาะสำหรับครอบครัว และมีมุมสำหรับเด็กด้วยค่ะ สำหรับร้านค้าออนไลน์ เขาได้นำระบบ AR มาใช้ เพื่อให้ลูกค้าสามารถนำโทรศัพท์มาส่องโค้ดที่หน้าเว็บไซต์ และดูเสื้อผ้าต่างๆ ได้ค่ะ มีระบบโต้ตอบกับลูกค้าในแชทแบบอัตโนมัติ และมีพนักงานตอบคำถามลูกค้าแบบเรียลไทม์ด้วยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่รวดเร็วที่สุดค่ะ เห็นไหมคะว่าร้านที่เราได้จาก 6 สิ่ง ที่ร้านค้าปลีกควรมีในยุคนี้ เป็นร้านที่น่าซื้อสินค้ามากเลยทีเดียว ถ้าได้เข้าไปร้านแบบนี้แล้ว เราคงจะฟิน หรือถ้าเราซื้อสินค้าในเว็บไซต์ของเขาแล้ว เราก็คงจะมีความสุขมากเลยนะคะ